สวัสดีครับ คุณพ่อครับ
สวัสดี
ได้ยินข่าวว่าคุณพ่อฝันว่าผีไฮ่ผีนามาบอกดอกครับ ก็เลยลองสอบถามเบิ่ง
แก่จักหน่อย แก่จักหน่อย
เอาไปแล้วคุณพ่อ ตัวเจ้าไฮ่เจ้านามาบอก
วางวันพระอันละ
ครับ
แต่งขันห้าไปหาเพิ่น ว่าขอโชคขอลาภนำเพิ่น คันจั่งใดก็ให้ปู่ให้ย่าให้เจ้าที่เจ้าทาง ไปเข้าฝันแหน่ว่าซั่น พอนอนมาก็ฝันอีหลีตัวล่ะ ฝันก็จำได้ จำได้หมดซุแนวล่ะฝัน บ่ค่อยจำได้หมดซุแนวปานนี้เด้
ปกติเนาะเนาะ
ปกติ เมื่อเข้าฝันแล้วก็บอกสามตัวตรง คันมึงมีโชคมีลาภมึงก็ได้เท่านั้นละ กูซอยมึงอยู่ ว่าซั่น ในความฝันจื่อได้ก็คือข้างบนหั่น 8
แสดงว่า
814 แล้วข้างล่างบอกข้างล่างนำ ฝันในความฝัน ฝันต่อเนื่องเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ คันบ่ 03 ก็ 04 ว่าซั่น
อยู่ข้างล่างที่นั่นเนาะ
เออ
มีศูนย์
แยกบนแยกล่างเนาะ
เออ บ่ 03 ก็ 04 ว่าซั่น แล้วก็บ่ได้ฝันต่อไปอีก พอดีอันตื่นขึ้นมาพอดี ประมาณตี 4 ตี 4 ครึ่ง ตี 4 ครึ่งพอดีตื่นขึ้นมา ก็เลยมาจดไว้เขียนไว้ นั่นละความฝัน คันเฮามีโชคมีลาภก็ได้เท่านั้นละ คันบ่มีก็แล้วแต่
ครับ
เดี๋ยวเฮาบ่ฮู้จักเนาะ
ครับ
เพิ่นบอกมาเฮาก็ถ่ายทอดออกมา ก็จักสิได้บ่ได้ แต่ก็คิดว่าคันเป็นคือซุเทื่อก็ได้หั้นแหล้ว เออ นั่นละความฝันก็ได้
ครับผม เรียกเปิดไงแยกบนแยกล่างเลยเนาะวันนี้ครับ เลขงามเลยนี่ เลขซื้อง่ายนะครับ ปกติเลขดังที่เนาะ 03 04 เป็นเลขล่างนะครับ ส่วนบนนี่ 814 นอนหน้าก็นอนหน้าผู้เดียวเนาะพ่อ ก็วังเวงดีเนาะ
แม่น
เออ เคยให้บ่พ่อ มันเคยให้บ่
อันบ่เคยไปเฮ็ดขอแบบนี้ คันไปขูดก็คือไปขูดเอา
โอ้ อันนี้บ่ขูดเลยวะเนี่ย
บ่ แต่งขันห้าไปขอเพิ่น ให้มาฝันมาหยังเอา
ครับ
คันเฮาไปขูดมันก็คือจั่งไปรบกวนไปอิหยัง
บีบบังคับโพดว่าเด้ หาเรียกอะไร บ่อยากให้ก็คุ้มพอแล้วเด้ ก็เลย
ละ
ลองเบิ่งนะพี่น้องนะ สำหรับพ่อบุญหนุนนำเด้อนะครับ เพิ่นให้บ่หลายโตนะครับ ให้ทั้งบนทั้งล่าง แยกบนแยกล่าง เจ้าไฮ่เจ้านาให้ว่า 814 นะครับ กับ 03 04
เมื่อวานนี่เพิ่นไปออกเลขลาวแล้ว
ครับ นี่คนส่งหลายนะ มาบุญบ้านเฮาว่าครับ
428 เออ บอกหมอรวยผิด เพราะว่ามันอันนั้น ขอแก้ ขอแก้ อันนั้นมันเป็นเลขอันค้างร่วมมาแต่
เอานะครับ ตามนี้เลยเนาะพ่อเนาะ ตัวเลขนะครับเนาะ เลขเจ้าผีไฮ่ผีนามาบอกเด้อนะครับ เจ้าไฮ่เจ้านาเฮาเนี่ยล่ะ บอกพ่อบุญหนุนนำนะครับ คือ 814 เป็นเลขบนนะครับ เพิ่นว่ามีโชคมีดวงก็สิได้ละ ก็ซอยอยู่นะครับ เพิ่นว่านะครับ ส่วนเลขล่างเพิ่นให้ 03 04 เป็นแนวทางของพ่อบุญหนุนนำเด้อนะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับ เพิ่นแยกบนแยกล่าง เลขซื้อง่ายนะครับ ว่าน่าจะติดเลขดังเขาเนาะ อาจจะบ่แม่นเลขอั้นดอกนะครับ ลองเบิ่ง หาสิได้พี่น้อง
ออกเลขลาวไปประมาณ
บ่ซื้อฮานอย บ่ซื้ออันนั้น เคยเจออยู่
ก็บ่แน่นะครับ
ผู้เดียว
มันบ่รู้ว่าสิออกไทยออกลาวเนาะ ผู้เพิ่นให้เพิ่นก็จะให้ไทยลาว เพิ่นว่าเฮาบ่ได้เล่นลาวนะ นะครับ
แม่น
พ่อบุญนำเคยเล่นเลขลาวบ่
บ่
เออ นะครับ ก็แสดง
อาจสิแม่นเลขนั่นก็ได้ อาจสิแม่น
เลขใหญ่เนาะ เพราะว่าผู้เพิ่นให้เพิ่นก็ว่าบอกเลขใหญ่เนาะ บอกรัฐบาลไทยเฮานะครับ เจ้าไฮ่เจ้านาเพิ่นก็สิบอกตัวนี้ล่ะพี่น้องนะครับ เป็นเลขรัฐบาลไทยเฮานะครับ 814 03 04 เด้อนะครับ นอน
ใส่เย็น
นอนไฮ่นอนนา
ก็จะเรียกว่านี่พากินก้อยแล้วเว้ย กินก้อยเป็นมาบวชแล้วคนเคยบวช
มีบ่นะว่าเนาะ อย่าเฮ็ดหน่อยเด้อ
คนเคยบวชกินบ่เป็นหรอกว่า อยากนั่นนี่
โดน
ๆ นี่เลขฝันเกี่ยวกับปลาเงินปลาทอง
เอาปิดไป จะปิดสิสูบยา
อันนั้นผิด หมอรวย
ไม่ยังวะ
อันนั้นฝันแรกของอันนั้นตัวนั้น
อันใด
ไอ้ที่บอกตัวไปว่า เสียงกระซิบบ่แม่น มันเป็นฝันไอ้ เกี่ยวกับไอ้เขามา
เอานะครับ พ่อบุญหนุนนำเด้อนะครับ ก็ได้แบ่งปันแล้วนะครับ แนวทางของเพิ่นนะครับ ในงวดนี้
โอ้ นี่อีหลีนี่
คือเพิ่นไปแต่งขันห้านะครับ แต่งขันห้าขออยู่ภูมิเจ้าไฮ่เจ้านาเพิ่นเด้อนะครับ ตรงของเพิ่นเคยไปขอ เคยไปขูดนี่ล่ะนะครับ ไปขูดประจำก็เคยได้อยู่ประจำนะครับ แต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่ไปขูด เพิ่นไปขอเอานะครับ แต่งขันห้าไปขออย่างดีนะครับ ตกแลงตกกลางคืนมาก็มาฝันดีนะครับ ฝันว่าเพิ่นมาบอก ลูกเพิ่นมาขอก็สิให้อยู่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ ก็ให้มาเป็นเลขสามตัวกับสองตัวนะครับ คือ 814 กับ 03 04 นะครับ แยกบนแยกล่างนะครับ ก็เป็นแนวทางชัดเจนนะครับ ของพ่อบุญหนุนนำนะ โค้งสุดท้ายเด้อนะครับ ตามมาให้แล้วนะครับ เลขเพิ่น 814 นะครับ 03 04 นะครับ เป็นแนวทางนะครับ รอเบิ่งพี่น้องหาโชคหาหมานนำเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าแตะเก่ากับเพิ่นสิก็เคยโชคเคยหมานอยู่แล้วนะครับ ให้เจ้าไฮ่เจ้านามาบอกนะครับ เลขบ่หลายตัวก็พอเล่นนะครับ ซื้อไว้ ติดไว้นะครับ บ่ควรพลาดนะครับ สำหรับผู้มัก 0 03 04 เพิ่นว่าเน้นล่างเลยนะครับงวดนี้นะครับ ส่วน 814 นี่เป็นเลขบนนะครับ เจ้าไฮ่เจ้านามาบอกนะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับ สำหรับแนวทางพ่อบุญหนุนนำเด้อนะครับ โดนๆ ที่เพิ่นจังสิจะขออยู่เจ้าไฮ่เจ้านานะครับ แต่งขันห้าไปตั้งใจเลยนะครับ ว่าบ่ขูดดอกงวดนี้ จะขอเอานะครับ ก็น่าจะมีโชคอยู่นะครับ สำหรับพ่อบุญหนุนนำ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ ติดเบิ่งคนละ 100 200 ก็ได้นะครับ ซื้อ N3 ก็ยังทันได้ช่วงนี้ N3 นะครับพี่น้อง บ่มีอั้นเด้อนะครับ ไปอั้นก็อุดหนุนรัฐบาลไทยเฮาเด้อนะครับ เลขหกตัว เลขสามตัว สองตัวก็มีขายแล้วนะครับ N3 เสิร์ชเบิ่งในแอปนะครับ ว่ามีบ่ได้ขายแน่นะครับ ไปถืกแจ็คพอตสามตัวตรงได้เงินล้านเนี่ยพ่อนะครับ เขามีแจ็คพอตนำเด้อนะครับ สามตัวตรง สำหรับแนวทางของวันนี้ของพ่อบุญนำก็ให้โชคให้หมานกันสู่ผู้สู่คนนะครับ สวัสดีครับ